ตัวนี้คือแบกการันตี แล้วสกอร์ดีก็เตรียมรับ 2 ดาวไปเลยครับ แทบจะการันตี kill แบบแล้วก็พลิกเกมได้ จัด tier list ฮีโร่โซโล่แรง RoV tier list นี้มีประโยชน์มากสำหรับสายคนเล่นคนเดียวหรือโซโล่แรงใครชอบเล่นคนเดียวดูให้จบนะครับ ตัวไหนจะอยู่ใน tier S หรือการันตี 2 ดาวบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับผมฟลอเรนติโนแน่นอนครับตัวนี้ลูกรัก GM ขึ้นไป SSS ถ้าเล่นเป็นก็ 1v3 แล้วกัน แต่ถ้า rank ไม่สูงแต่ละลำเก่งอีกก็ 1v5 ไปเถอะ ตอนนี้คือแบกการันตีมีสิทธิ์ได้2ดาวไม่มีครับผมแต่ขึ้นอยู่กับฝีมือนะตอนนี้อาเซนกาสัก B ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันเพิ่งโดน nerf มาจริงๆแบบ patch ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าโหดนะ ตอนนี้ก็โหดอยู่แต่ว่าแบบอยู่ๆโดน nerf เฉยเลย ตัวต่อไปครับผมนาคอสให้อยู่ B เหมือนกันครับ เพราะว่ามันใช้ของเยอะครับกว่าจะเก่งน่าจะโดนทีมด่าก่อนซิเนเทียให้อยู่เหนือฟอร์เรนเลยครับ เพราะมันเล่นง่ายกว่า แล้วก็ได้ 2 ดาวง่ายมากครับผม ถ้าแบบเล่นให้สกอร์ดีๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ได้ 2 ดาวเอง ตัวต่อมาคาเฟนี่ครับ ให้ tier A ครับ snowball ต้นเกมโหดแต่ late game อาจจะแบบไม่ใช่แบบไม่ได้โหดสุดขนาดนั้นแต่ว่าแบบช่วยพาเพื่อน snowball แล้วก็เก็บ MVP ได้ค่อนข้างดีครับ ตัวต่อมาดอเรียให้ A แล้วกันครับ เพราะว่า keyword คือ solo rank แปลว่าดอเรียมันจะเล่นมันมาคนเดียวมันก็อาจจะไม่เก่งขนาดนั้นครับ ต้องดูเพื่อนร่วมทีมนะครับ ตัวต่อมาครับเอดาร์ SSS แน่นอนครับตัวนี้ถ้าเป็นตำแหน่งป่าคือโหดมากแบกได้เลย แต่ต้องเล่นให้เป็นนะ ใช้แบบ skill play นิดนึงครับ ถ้าเล่นไม่เป็นก็กากมากครับตัวนี้ แต่ถ้าเล่นเป็นก็จะโหด ตัวต่อมาครับเอรันดอร์ป่าที่ชนะตัวป่ากันเองแบบเยอะมากครับ ถ้าพิวก็คือไหวหมดแล้วก็แบกได้ แต่ 2 ดาวค่อนข้างยากครับ มันไม่ใช่ตัวล้วงอะมัน kill ไม่ค่อยเยอะบางที เอลซู SSS อีกตัวหนึ่งครับ ให้มัน SSS รวยอย่างวะ โหดมากครับตัวนี้ ขอแค่ซูมแม่น damage ถึง แล้วก็ MVP ง่าย แล้วสกอร์ดีก็เตรียมรับ 2 ดาวไปเลยครับ ผมให้อยู่หน้าเอรันดอร์ให้เอรันดอร์อยู่ตรงนี้ ตัวต่อมาครับอีลินให้ A ครับผมให้อยู่เหนือดอเรียแล้วกัน ผมมองว่าการ solo rank แบบตำแหน่ง roam บางทีมันต้องพึ่งเพื่อนนะครับ ให้อีลินอยู่หน้า แล้วมันก็เป็นตัวที่แบบต้องใช้ของแต่ก็แบกได้เอนโซให้ SSS เลยแล้วครับผมเป็น roam ทำเกมที่แบบมันแบกได้อะแต่ว่ามันได้ 2 ดาวยากนะ เพราะมันแบบคะแนน MVP มันไม่เยอะขนาดนั้นมันได้ M แต่ไม่ค่อยได้ 2 ดาวอะที่ผมเห็นนะตัวต่อมาครับเฟนิกให้ A เหมือนกันครับให้อยู่หลังอีลินแล้วกันช่วงนี้ไม่ค่อยเจอมันเก่ง แต่ว่ามีตัวที่เก่งกว่าแล้วกันตัวต่อมาครับอลิสผมให้ UB นะครับถ้าเป็นตัวเล่นเลนกลางจะใช้ของเยอะครับส่วนเล่น roam มันก็ใช้ของเยอะเหมือนกัน ถ้าแบบเพื่อนยืนไม่ดีก็จะช่วยเพื่อนไม่ได้ครับแบกไม่ค่อยได้ แต่ถ้าถึง late ก็คือแบกได้แน่นอน แต่มันใช้ของเยอะจริงๆตัวต่อไปไอริถ้าแบบเป็นป่าส่วนตัวผมแบบให้ A แล้วกัน คือข้อดีอย่างหนึ่งของไอริป่าเลยนะ ถึงมันแบบจะล้วงคนอื่นยากอะแต่ถ้ามันได้ฟาร์มฟรีแล้วมีของอะผมเห็นมันได้ M โคตรง่ายเลยไม่รู้เพราะอะไร มันแบบคะแนน MVP สูงมาก ผมแบบเล่นแล้วได้ 2 ดาวบ่อยเลยให้ A แล้วกันต่อมาครับผมแอนเน็ตตัวนี้ใน rank ผมให้เป็น SSS อีกตัวหนึ่งครับ ulti เปิดแล้ว stun นานมาก เรื่องของการ 2 ดาวอาจจะไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะ ตัวนี้ไม่ค่อย 2 ดาว เยน่า SSS เหมือนกันแล้วกัน เป็นตัวที่แบบฟาร์มไวในตำแหน่ง offlane ครับผม เพราะว่า skill มันรุนแรง ต้องใช้ฝีมือประมาณหนึ่งนะถ้าเล่นไม่ค่อยเก่งมันจะแบบรีดประสิทธิภาพตัวละครไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็ยังเป็นรองฟอร์เรนนะ ให้อยู่ SSS แต่แบบอยู่ท้ายๆแล้วกันอเลสเตอร์ solo rank ให้อยู่ B เหมือนกันครับตัวนี้ข้อดีคือถ้าเล่น mage ก็คือการเลนโหดการบ้านโหด ข้อเสียก็คือพึ่งทีมครับผม ทีมไม่โหดก็ทำอะไรไม่ค่อยได้หรอกจับ kill ได้1 kill แล้วก็หมดประโยชน์แล้ว <laughs> ตัวต่อมาครับผมแวนไอยูเอครับผม เรียกว่าต้นเกมโหดมาก แต่ว่ามันโดน nerf มาหลายรอบแล้วทำให้ต้นเกมแบบไม่สุดขนาดนั้น แบกได้ประมาณนึงอ่ะคือถ้าแบบไปถึงช่วง late ก็คืออ่อนแล้วมันเลยแบบไม่ได้สุดขนาดครับผม ตัวต่อมาไปเป็นที่อ้อยให้หลังนาคอสแล้วกัน ผมมองว่ามันตัวมันโดน nerf แล้วแบบต้นเกมไม่ค่อยโหดแล้ว late game ก็เฉยๆเหมือนกัน แบกไม่ค่อยได้อารูอินตำแหน่ง sup แล้วกันเป็นตำแหน่ง sup solo rank ด้วยเอาไป tier C เลยแล้วกันตัวนี้แบบแบกไม่ได้อยู่แล้วค้ำไม่เฉยไม่ทำอะไรไม่ค่อยได้วีล่าไปเลยเพื่อนเพื่อนกันอยู่ C แต่เก่งกว่าอาดูอินนิดนึงถ้าอีกฝั่งมึนๆก็เดินไปจุ๊บก็1 kill <laughs> ถ้าไม่มึนก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันตัวนี้เวเลสครับตัวถัดมาให้ B หน้าลีแล้วกันครับจะโหดไม่โหดก็ขึ้นอยู่กับว่า skill โดนหรือเปล่าถ้า skill โดนก็โหดแต่ skill ไม่โดนก็ฮาครับตัวนี้ แต่โดยรวมแล้วคือมันแพ้หลายอย่างด้วยเอย่า solo rank เหรอไอ C นี่แหละ carry เราจะเล่นลำบากนะ พอ carry เล่นลำบากเพื่อนมันก็จะท้อพอมันท้อมันก็จะแพ้ครับผม carry อยู่คนเดียวก็จะตายแล้วมันก็จะร้องครับผมตัวต่อมาวิปขึ้นไปอยู่แถวนี้โอ้ทำไมแถวนี้มันเยอะกว่าเพื่อนวะเนี่ยผมให้ SSS ครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบถ้าฟาร์มแล้วมีของก็คือโหดมาก มันได้ 2 ดาวง่ายด้วยนะตัวเนี้ยคือขอแค่มันมีของไปถึง late ก็แบก MVP ก็แทบจะ2ดาวตลอดอะต้นไม้คือหลังจาก buff มานี่โหดมากถึกมากเอาไป SSS เลยอีกตัวหนึ่งขอแค่แบบใช้ skill 2ให้เป็นแบบลากอีกฝั่งเข้ามาไกลๆนี่คือแทบจะการันตี kill แบบแล้วก็พลิกเกมได้ roam ที่แบบแบกได้เลยครับตัวนี้หยานให้อยู่ tier B เหมือนกันอยู่หน้าอ้อยแล้วกันตัวนี้ใช้ของเยอะครับ แล้วก็กว่าจะเวล 12 บางทีจบเกมก่อนละตัวต่อมาครับบิโล SSS อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้คือเป็นตัวที่แบบต้นเกมโหดมาก ถึงมันจะโดน nerf มามันก็ยังเล่นได้นะครับแค่อาจจะแบบไม่ทรงพลังเท่าแต่ก่อน ช่วงกลางๆเกมมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ เพราะว่า skill 2 มันก็จะ cooldown เท่าเดิมแล้ว แต่ว่าบางทีมันชอบแลกชีวิต พอมันแลกชีวิตบางทีมันจะไม่ค่อยได้ M ครับ ตัวต่อมาเทพยอน ตัวนี้แบบผมเคยพูดไว้แล้วก่อนว่ามันโหดนะในการเล่น solo rank แต่ก็ขึ้นอยู่กับดาวด้วย ถ้าแบบดาวยังไม่สูงมากผมให้เป็น A ไว้ก่อนแล้วกันให้อยู่หลังสุดแล้ว ถ้ามันไปถึง late คือมันยิงแรงมากตัวนี้ แต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่มีประโยชน์ แต่มัน buff มานี่โหดโหดขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วนะ ตัวต่อมาไวโอเลตครับ เป็น tier B แล้วกัน tier B อยู่หลังเวเลส เพราะมันเป็นตัวที่แบบพึ่งของในการแบบ snowball ตอนที่แบบช่วงกลางเกมคือมันจะยิงแรงมาก แต่พอถึงช่วง late ถ้าแบบเจอฮีโร่หนาๆเยอะๆ มันก็จะยิงไม่ค่อยเข้าครับ โดนล้วงง่ายด้วยตัวนี้ ตัวต่อมาแพนด้า เอา S อีกแล้วกันอีกตัวหนึ่งเยอะจังวะเนี่ย ตัวนี้โหดมากครับ หลังจากที่มัน buff มาคือ skill 2 ได้เกราะเยอะมาก แล้วแบบมี heal ในตัว แถมแบบ damage แรง แล้วก็ไม่ต้องใช้ของเยอะมากด้วยซิลอยู่แถวๆนี้นั่นอยู่ C ถ้าแบบเล่นซิลแล้วแบบกระโดดแบบจิงโจ้อะโดดแบบ skill 2เก็บเลี้ยง stack ดีๆก็อาจจะขึ้นมา B แล้วกัน แล้วก็ถ้าอีกฝั่งมันหลบ stack เราโหดๆก็คือซวยเลยตัวนี้ตัวต่อมาลิง ผมให้อยู่ C หลังซิลเลยคือแบบทั้งเปิดตาทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยมัน เล่นยากครับตัวต่อมาเพต้า tier B อันดับหนึ่งเลยตัวนี้คือแบกได้ครับถ้าแบบมีของอะแถมเป็นตัวกันบ้านโหดอาจจะเป็นตัวแบบเฉพาะทางนิดนึงนะคนค่อนข้างชอบมองข้ามมันแต่มันก็โหดเอาเรื่องอยู่ตัวต่อมาลิกเตอร์ผมให้ tier B แล้วกันไม่ได้แบกขนาดนั้นนะในการ solo rank มันเข้าไปคุกวงในโหดแต่ว่ามันไม่ค่อยแบกอะสกัดผมให้ tier A เลยโหดเล่นง่ายแล้วก็คนมองข้ามนะครับถ้า draft มาในถูกตาคือแบนฟอร์เรนไปก่อนอะไรเงี้ยถ้าไม่เจอฟอร์เรนคือมันโหดมากมันแบบชนะแทบทุกตัวแต่คนไม่ค่อยเล่นนะเพราะตัวมันแบบมันตัวแบบแทงมันดูแบบหน้าตาไม่ค่อยจิ้มลิ้มด้วยตัวนี้แต่โหดครับผมมวยให้ A เหมือนกันครับตัวนี้ต้องใช้ฝีมือในการแบบต้อง skill ให้แม่นอะเอาง่ายๆตัวนี้คือต้อง skill ให้แม่นคือแบกได้ข้อเสียก็คือแบบมันเสี่ยงนะถ้า skill ไม่โดนก็คือตายเองง่ายเพราะตัวมันต้องแบบบางทีต้องเข้าไปสุดทำจังหวะพลิกเกมอะไรเงี้ยตัวต่อมาครับลูอี้ SSS เลยตัวนี้ผมให้หลังสุดของ SSS แล้วกันเพราะว่าลูอี้เป็นตัวที่ต้องเล่นกับเพื่อนแต่ถ้าเรา solo rank อะถ้าเราเล่นเป็นแล้วเพื่อนเราก็รู้งานประมาณนึงนะมันก็เล่นได้ตัวมันมานานแล้วคนน่ารู้อยู่ว่า skill มันกลับวงแล้วมันจะรีเลือดให้เลือดเต็มแล้วกด ulti มา fight อะไรเงี้ยแบบสร้างปาฏิหาริย์ได้เหมือนกันครับตัวนี้เป็น roam ที่แบบแบกได้ตัวต่อมาครับผมเซฟิต SSS อีกตัวหนึ่งครับชนะทางป่ากันเองเยอะแล้วก็ล้วง carry โหดแต่เป็นตัวแบบเข้าสุดบางทีออกไม่ค่อยได้ได้ M แต่ไม่ค่อยได้2ดาวหรอกตัวเนี้ยตัวต่อมาครับทาชิ A อยู่หลังไอรีแล้วกันไอทาชิป่านะใช้ของเยอะแล้วก็แพ้หลายตัวอยู่มันฟาร์มช้าด้วยไงไม่ใช่อะไรหรอกตัวต่อมาครับเทวนาถเอาไปเลยครับผม tier B ตัวนี้โดนล้วงง่ายๆใช้ของเยอะไหมก็ไม่เยอะมากนะแต่มันโดนล้วงง่ายมากไม่มี skill หนีเลยถ้ายืนไม่ดีก็คือเรียบร้อยตัวต่อมาครับสจวตให้เป็น tier A หน้าแวนนะครับตัวนี้หลักๆคือเล่นง่ายครับผมถ้าเล่นดีๆก็ไม่ค่อยแพ้เลนตัวอะไรหรอกเล่นด้วยตัวคนเดียวได้เหมาะสำหรับการ solo rank แต่หลักๆคือมันไม่ค่อย MVP นะตัวนี้ถ้ามันไม่ kill เยอะจริงๆตัวต่อมาตีมี่ครับ SSS เลยอีกตัวหนึ่งขอจัดอันนี้ก่อนนะผมให้เซฟิตเนี่ยอยู่นี่ตีมี่นะตีมี่ผมมองว่าเป็นตัว roam ที่แบบถ้า skill คมๆก็คือโหดมากมันมา stun นานแล้วก็มีการ boost ตังให้เพื่อนแถมมี skill ชุบอีกค่อนข้างครบเครื่องครับแต่ข้อเสียคือไม่ค่อย MVP นะตัวนี้สลิมเหยินเอาไปนี่นะครับอยู่หลังอลิสแล้วกันเป็นตัวใช้ของเยอะๆก็จะเก่งแล้วก็มันยืนยากนะมัน position มันแบบว่าถ้าเราจ่าย skill มั่วๆบางทีมันก็ตายง่ายนะแต่มันยิงแรงอยู่ถ้าเจอแทงนะตัวต่อมาครับโตโร่ผมให้อยู่ tier A โดน nerf มานะจริงๆแต่ก่อนโหดโหดกว่านี้อีกความถึกเลนน้อยลงแต่ก่อนนี่คือแบบหนังเหนียวมากกว่าจะตายแถมแบบออกเปิดตามามี damage อีกคือเป็นตัวเปิดที่โหดมากแต่มันโดน nerf มาก็เลยอยู่ตรงนี้ก่อนเทนนี่ครับเทนอยู่ tier B ครับเพราะว่าเป็นตัวที่เป็นกลางๆแล้วกันถ้าอีกฝั่งมัน stun เยอะคือมันเปิดไม่ค่อยได้ครับเทนมันแบบโซโล่ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคาร่าตัวนี้ไปได้หลายตำแหน่งนะถ้าเอาเป็นตำแหน่ง jungle นะผมให้อยู่หลังดอเรียได้นะเป็นตัวที่แบบถ้าหยิบมาในตาที่ไม่ค่อยมี true damage อะไรเงี้ยมันก็โหดอ่ะมันฆ่ายากถ้าเล่นดีๆมันก็แบบปั่นป่วนอีกฝั่งได้ครับผมตัวต่อมาแก๊กให้ tier A นะครับหวังพึ่งการดึงค่อนข้างเยอะถ้าดึงไม่โดนก็ความโหดก็หายไปเยอะเหมือนกันสร้างจังหวะพลิกเกมได้ถ้าอีกฝั่งไม่มีล้างคือแบบพลิกได้บ่อยมากแต่ไม่ M เลยนะตัวนี้เล่นไม่ M เลยไม่ต่อให้ M ก็ไม่2ดาวไม่เคยเห็นแก๊กได้2ดาวสักรอบเลยไฮโน่ครับผมตัวต่อมาไฮโน่ผมก็ให้ tier A ครับเป็นตัวที่แบบกันบ้านค่อนข้างโหดนะถ้าเราเล่นดีๆคือเราแบกได้เลยเหมือนกันนะแต่ต้องใช้ของเยอะคือหลักๆคือแบกได้ตัวต่อมาครับผมอิกกี้ ให้อยู่หน้าสุดของ A แล้วกัน เป็นตัวที่แบบเล่นไม่ยากครับผม poke ไกลๆ แล้วก็แรงด้วย ค่อนข้างครบเครื่องครับตัวนี้ แค่มันไม่มี stun ตัวต่อมาครับไฮยาเตะโหดมาก ถ้ามีของคือโหดมาก แล้วก็ได้ 2 ดาวบ่อยนะครับตัวนี้ค่อนข้างเอาเรื่อง แล้วเล่นคนเดียวโหดเพราะมันมี skill หลบไงให้อยู่หน้าวิบเลยนะ ตัวต่อมาหลวงปู่หลวงปู่อีกนิดให้ tier B ครับ ตัวนี้ผมมองว่ามี mage ตัวที่เก่งกว่ามันค่อนข้างมาเรื่อยๆเลยตอนนี้ แบกได้ประมาณนึงนะ มันขึ้นอยู่กับฮีโร่ที่เจอด้วย ตายยากแต่ว่า damage แบบไม่สุด ตัวต่อมาครับคีล่าให้ SSS อีกตัวหนึ่งครับ ดักฆ่าคือแบบเหยียบทีเดียวตาย แล้วก็ได้ MVP บ่อยด้วยครับอ่ะเอามาตรงนี้แล้วกัน แต่ข้อเสียคือมันต้องใช้ของครับ เล่นยากนิดนึงนะถ้าเกมตาม ต่อมาครับซาต้าตัวนี้คือแบบมาแรงมากแรงทางโค้งอ่ะนี่ครับ SSS แน่นอนตัวนี้ หลังจากปรับมาใหม่คือแบบบินโคตรแรงบินแบบบินใครก็น่าจะตาย แต่ว่าตัวมันก็ตัวเที่ยวเดียวครับผมเข้าแล้วสุด เข้าสุดออกไม่ได้ครับ แต่คือแบกได้แน่นอน teamfight แบบ damage จ่ายยับบินยับ แต่ต้องเล่นให้เป็นนะ ตัวต่อมาครับคิกซี่อยู่ tier B พอครับผมตัวนี้เป็นตัวที่แบบจ่าย skill ค่อนข้างยากนะ ต้องใช้ความแม่นยำในการเล่น แล้วก็ต้องดักให้เก่ง มันมีตัวที่เก่งกว่ามันเยอะนะ ต่อมาลิเลน่าผมให้ tier B เหมือนกันครับตัวนี้ ถ้าเราใช้2 flicker ไม่เก่ง มันก็จะไม่ค่อยโหดนะ เพราะว่ามันแบบ poke ไม่แรงแล้วก็มีจังหวะพลิกเกมได้แหละ แต่ว่าคือหลักๆ คือต้องแม่นแต่ก็ต้องใช้ของเยอะด้วย ต่อมากบครับ กบผมให้ tier A ครับผม เพราะว่าเป็นตัวที่จังหวะเปิดเซอร์ไพรส์โหด แล้วก็ใน rank แบบบางทีคนไม่ค่อยทันมองนะครับ มันเนียนมันเข้ามารวบตอนไหนก็ได้ เรียบร้อยแพ้เลย แต่ข้อเสียหลักๆ คือมันเข้าไปรวบแล้วมันตาย พอมันตายมันไม่ได้ M ต่อมาอิลูเมียไปนู่นเลย tier C เลยครับ คือมันไม่ค่อยโหดอ่ะ มันวิ่งช้าแล้วก็ skill แบบไม่ค่อยจะโดนคนอื่น มีดีแค่เปิดตาครับแต่โหลดนานมาก แบกไม่ได้แน่นอนครับตัวนี้รอเลี้ยว ผมให้ tier A เลยแล้วกันนะ คือมันแบกได้นะ แต่มันใช้ของใช้ความช่ำในการเล่นค่อนข้างเยอะ เพื่อแบกโหดแล้วก็ได้ MVP ได้ แต่หลักๆ คือต้องเล่นให้เก่งนะลอริออนลอริออนผมให้ tier A เหมือนกันครับตัวนี้แบกได้เวลา teamfight แต่ว่ามันจะมีตัวที่โหดกว่าตรงที่มันเล่นง่ายกว่า เอ้ยไม่ใช่เล่นง่ายกว่าดิ มันแบบสร้าง Impact ได้มากกว่าครับ เกมตามมันเคลียร์ creep ไม่ค่อยโหดนะครับ มันเคลียร์ creep ไม่โหดเท่า mage ตัวอื่นอะตัวต่อมาครับลัมเบอร์ให้ tier A เหมือนกันครับ เพราะว่าเพิ่งปรับมาใหม่ให้เกาะเยอะมาก แต่หลักๆ คือต้องเล่นกับ carry ครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ไม่มี damage ในตัวเลย คือ skill แบบแทบจะไม่มี damage เลย แต่คือหลักๆคือพึ่งเพื่อน ก็เลยต้องอยู่แค่ตรงนี้ก่อนครับผม ต่อมามีน่า มีน่าคืออยู่ tier B ครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้อง draft มาให้ถูกตา มันแพ้หลายตัวเกิน แต่ถ้า draft มาในตาที่ถูกตัวก็อาจจะขึ้นไป A หรือ S ได้เลย ต่อมามังก้าครับผมในการ solo rank นี่ผมให้อยู่นี่เลย มังก้าคือ SSS แน่นอนครับตัวนี้ เป็นตัวที่แบบต้นเกมแบบเล่นง่ายมาก คือ skill 2ให้โดนหลาย ๆ ตัวเพื่อเรียง stack ให้มันแบบรีเลือดตัวเองเยอะๆ แล้วตัวมันก็แค่ตีอ่ะ มันติดพิษเจ็บนานมาก คือต้นเกมโหดมากครับแบบคุมยับ เวทป่ายับอะไรเงี้ย แต่ว่าข้อเสียคือมันไม่เคยเห็นมังก้าได้ 2 ดาวครับ ต่อมาเรียวมะเรียวมะให้อยู่ A แล้วกันครับในตำแหน่งของเลแล้วกัน น่าจะโหดสุด ต้องเล่นไงก็ได้ให้ตัวเองรวยครับ มันถึงจะแบกได้แต่ไปถึง late game ก็จะแบบไม่ได้ damage เวอร์เลยค่ะนะครับ ต่อมานาตาย่าการ solo rank ผมว่าให้อยู่ B แล้วกันครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ถ้ามันเจอตัวพิวๆเยอะมันเล่นไม่ได้ครับ มันปา skill ไม่ค่อยโดนอยู่แล้ว ต่อมามาลอดมาลอดอยู่ tier A ครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ แบกได้ครับผม แล้วก็แบบถ้ามี item ถึงดาบแดงหรือแบบดาบอึดอะไรเงี้ยคือแบกได้เลยครับ มันค้ำ fight โหดแล้วก็มี damage ในตัว แค่ไม่มี CC แถมได้ MVP ง่ายด้วยครับผม ตัวต่อมามูลาบผมให้ tier B แล้วกันครับ เพราะว่ามันมีตัวแก้เยอะ แล้วก็เป็นตัวที่ใช้ของเยอะมาก เดี๋ยวอะไรถ้าโดน snowball ต้นเกมก็คือจบเลยตัว ตัวสุดท้ายครับผมมาจ้า ผมให้อยู่ A แล้วกันให้อยู่ A หน้าสุดคือเป็นตัวที่แบบเล่นง่ายครับผม เหมือนมันโดนคนจับทางได้เยอะครับผมมันแบบมันมานานแล้วตัวเนี้ยก็เลยแบกไม่ค่อยได้ แต่ถ้าแบบความเก่งมันก็เก่งอยู่นะครับ ถ้าใครอยากได้ 2 ดาวใน rank นะครับผมก็แนะนำตัวพวกนี้ครับผม ตัวแรกคือ c ซ n e t i a เป็นตัวที่ได้ MVP ง่ายแล้วก็ได้ 2 ดาวง่ายมากครับผม ตัวต่อมาที่ผมเห็นบ่อยก็คือวิปตัวนี้คือถึง late แบกปุ๊บรับ 2 ดาว อีกตัวนึงก็คือเอลสูครับผมตัวนี้ก็ถึง late แบกปุ๊บเอาไป 2 ดาวเลยครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามันได้บ่อยแปลกๆก็ไม่รู้ก็คือไอรีครับผมผมเล่นไอรีป่านะคือแบบได้ 2 ดาวบ่อยเลยครับมีประมาณนี้ครับผมที่ผมรู้สึกว่ามันเล่นแล้วมันได้บ่อย และนี่ก็คือ Tier List Hero Solo Rank ฉบับ Erez ส่วนใครที่สงสัยว่าทำไมฮีโร่มาไม่ครบ ก็เพราะว่าฮีโร่พวกนี้ผมคัดมาให้ทุกคนมาแล้ว เพราะถ้ามา 120 กว่าตัววันนี้ไม่น่าจบ อันนี้ก็เป็นฮีโร่ที่คัดเอาไว้แล้วก็อย่าลืมเอาไปเล่นกันเยอะนะครับ ผลลัพธ์เป็นยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย